มาเธอ
ไม่ไป
ไปอะไรไปไหน
บอกว่าไม่ไป ก็มึงบอกมาเธอก็ไม่ไปไง
ไปไหนอะ <laughs> แล้วไปไหนอะ add ไลน์ก่อนดิเดี๋ยวหาว่าแบบแอบโจมตีอีก add ไลน์ดิ add ไลน์ยังอะ
อะไรของมึงเนี่ยพีม
add ไลน์ไงก็ add ไลน์ก่อนเดี๋ยวหาว่าโจมตีก็ add ไลน์ก่อนไง
แล้วเดินไปเดินมาอะไรของมึง
ก็มึงเดินไหมกูเลยเดิน
ไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไรอ่ะดูอันนี้เปิดกูก่อนนะ เอาเปิดกูก่อนนะเปิดกูก่อนนะ โอ้ยแล้วแม่งรับ add ไลน์โคตรเหี้ยเลย โอ้รับ add ไลน์อีกโอ้เอาล่ะเธอในเดี๋ยวในครั้งนี้เว้ยเดี๋ยวเขาจะพาเธอไปทำผลด้ายตื่นนะเธอที่เขาบอกว่าจะพาเธอมาทำมาจำได้ไหม
เขาบอกว่าเขาอยากทำเหรอ
ไม่เธอบอกเค
ตอนไหนอ่ะ
ตอนนั้นอะ
ตอนไหนอ่ะไปเอาคลิปมาดูดิ
ย้อนไปดูดิ
คลิปไหนอ่ะ
คลิปนั้นอะ
ใครตอบถูกเดี๋ยวพีบแจกโยรู้นะครับ
<laughs> เลยเธอเอาล่ะเธอไปกินผลด้ายมาที่เกาะเต่าตามมาดิเดี๋ยวก็หาว่าหลงทางอีกตามมาดิตามมาผลด้ายเธออยู่ไหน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 กล่องซ้ายกล่องขวาเธอมีให้เลือกตอบถูกแจกโยรุกล่องซ้ายเหรอ
เอา
อ๋อแต่ว่ามึงมีโยรุอยู่แล้วหยิบผลด้ายออกมา
เอาทำไมเดินไม่ได้เอามาแล้วเนี่ย
ไหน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 กินดิกินดิเฮ้ยไม่กินน่ะกินเลยกินเลย
เออ มันกิน
เยี่ยมมากโอ้ผลด้ายแล้วก็มี skill เดียวด้วยใช่มิเอาล่ะเธอเดี๋ยวเราจะมาแบบว่าทำให้ไอ้เจ้า mastery ของไอ้เจ้าผลด้ายนั้นมันเพิ่มขึ้นกันเธอไปเราต้องไปฟาร์มอ่ะนะเธอ
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ VIP rate 7 เลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate 10 เลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน I have CPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษา ตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง I have CPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
มานี่ลงมา
เย่
ไม่เย่ไม่เย่ฟาร์มอีกแล้วอะไรอะไรก็ฟาร์มบอสเกิดหรือยังวะขอดูบอสแป๊บบอสยังไม่เกิดว่ะมึงไม่เข้ามา on serve ไว้ไงบอสมันเลยไม่เกิดอ่ะตามมาดิมาเดี๋ยวส่งระยะทางให้ดูอ๋อ <laughs> แล้วกูก็
อะไรทำอะไรอ่ะ
<laughs> นี่มันเนี่ยเธอต้องตีไอ้บอสด้วยเนี่ยไอ้ตีพวกนี้เดี๋ยวเขาช่วยตีอ่ะ ปึ๊บ เธอเนี่ย เธอเอาผลด้ายตีเลย เบรอ <laughs> ตีไม่ทันอ่ะมึงตีช้าเกินนะเธอ
แก่แล้วมึงจะทิ้งพิษไว้ทำไมล่ะ
มันทิ้งของมันเองอ่ะเธอตีเฮ้ยยังอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ตีเลยตีเลยเธอ เยี่ยมมากเธอได้ปะ
ได้แหละ
ได้อะไรเหี้ยมึงตีมอนเนี่ยให้ได้อะไรล่ะกะเพราไข่ดาวไง
ตอนนี้กำลังหิวเลย
เอ้ยเยี่ยมเลยโอ้ยสุดยอดเลย
ได้ด้วยเหรอ ได้กินแร่
เนี่ยเอาฟันเลยเธอฟันหน้าปุ๊บโป๊ะเลยอ่ะ โป๊ะสวยโอ้ยแรงจังว่าผลด้ายทำไมผลด้ายมันแรงจังอะเธอมีตั้ง 2 skill แล้วมั้งมีกี่
แรงตรงไหน
skill ละ
ต่อสกิลสาม
เยี่ยมเลย ปิ้ม เธอตีดิ
เธอ
<laughs> กูได้
ไอพี กูตีแล้วมึงมาแย่งกูทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้แย่งเลยแต่เธอตีดิอ่ะเดี๋ยวมันกำลังติดพิษเขาเนี่ยเฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอวะ
อืม นี่แหละ
<laughs> ยังไม่ตายอีกเหรอ
อืม
แล้วเธอไปให้มันตีฟรีเหรอ
ไม่อยากทำแล้วจบคลิปเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> ไม่
See you again next time goodbye
อ่ะเขาช่วยตีอ่ะเธออีก skill หนึ่งสวยมากมากมากไม่เรายังไม่จบคลิปเธอเราต้องแบบให้เธอได้ก่อนแล้วก็บอกเลยนะว่าเธอว่าดันผลได้มันแบบ มันสุดยอดของความยากเลยเว้ยเธอจริงๆไม่ได้ยากมากหรอกดันพาร์ทน่าจะยากกว่าสวยงามมากเธอสวยงามมาก
อืมไม่เชื่อ
very good ชมเลยชมลูกหัวด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะฟาร์มกันไปเรื่อยๆก่อนจนเธอครบ skill เว้ยเฮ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 ้ยช่วยตัวเองฟาร์มเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะช่วยตัวเองฟาร์มด้วยเอาเธอฟันเร็ว
นี่
ไหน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 มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนโอ้อยู่นี่นี่เองเฮ้ยเธอมาเร็วเอ้ยได้ข่าวว่าเธอแบบฟาร์มจนครบทุก skill แล้วใช่ไหมไหนเธอลองโชว์ดิ <laughs> มันนึกว่ามึงจะมาฟันกูนะเนี่ยนึกว่ามึงจะมาฟันกูซะอีกอย่าตีกูดิโอ้โหโอ้โหเกือบตี
ไม่มาโดนเองอ่ะ
ไม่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 นี่เธอ ally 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 แล้วเธอก็ ally เจ้าหมีอ้วนตัวนี้ด้วยเฮ้ย
ยกเว้นมึงอ่ะ
ไม่เฮ้ยเจอคนกำลังฟาร์มด้วยเธอดูดิเป็นคนข้างหน้ากำลังฟาร์มอยู่อะเอาล่ะเธอในเมื่อเธอครบทุก skill แล้วเว้ย
พี่อย่าลืมไปว่าอยู่โซนนี้แกออกมาดิ
อะไรอะไรแล้วมึงจะตีกูทำไมมาเร็วมาลงดันดิมาลงดันเร็วเตรียมผลไว้สำหรับการแลกชิปแล้วเนี่ยนี่เตรียมผลไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอโอเค
มึงอ่ะเร็วๆเหอะมึงอ่ะเร็วๆเหอะ
อะไรอะไรอะไรอ่ะไปในเมื่อมึงแบบว่ามีแบบว่าครบทุก skill แล้วไปดังนั้นเราก็จะทำการลงเลยแล้วกันนะ เฮ้ยลืมเปลี่ยนผลชิปหายแล้วเอายังเป็นผลพิษอยู่
พี
ลืม่เปลี่ยนทันไหม ไม่ <laughs> เปลี่ยนไม่ทันโอ้แล้วกูเป็นผลพิษอยู่อ่ะเธอไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีหมีอ้วนอยู่หมีตัวโคตรใหญ่อ่ะเธอพอแม่งแปลงร่างเป็นพระใหญ่ยิ่งไห
น่ารัก
โอ้แล้วกูลืมเปลี่ยนผลไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันนะ ครั้งหน้าแล้วกัน แต่ว่ามีผลพระคนนึงก็น่าจะไหวอยู่แล้วล่ะเธอไม่คิดจะใช้ skill ของผลแบบไอ้ผลนี้ของเธอหน่อยเหรอ ที่เธออุตส่าห์ฟาร์มมามึงเล่นตีสดเลยเหรอเธอเดี๋ยวตายนะห้ามตาย
กูจะไปยังไงอ่ะกูต้องขับเรือไปเหรอเอ้ยเธอตกน้ำตกน้ำ
สไปเดอร์แมนมาไงเธอจำไม่ได้เหรอว่าเธอสไปเดอร์แมนได้อะกระโดดไงกระโดดแล้วกด
ทำยังไง
F ค้างอ่ะมึง
อ๋อลืมกดผล
มึงสไปเดอร์แมนได้อ่ะมึงมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยมันจมน้ำไอ้แกสไปเดอร์แมนได้เหี้ยอะไรมันจมน้ำพี่
ค้าง skill ค้าง skill ไว้ค้าง skill
มันจมน้ำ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 
ค้าง skill ไว้ไม่มึงไม่กดค้างไง <laughs> สไปเดอร์แมนอะ
ไม่พี เมื่อกี้เขากด
สไปเดอร์แมน
ไม่เมื่อกี้เขากด
สไปเดอร์แมนอะไปเร็วไป
มันแบบมันลากกูลงน้ำอ่ะไม่อยากไปแล้วอ่ะอยากได้เรือ
<laughs> ใช่อะ เฮ้ยเธอต้องมั่นใจไม่เธอกระโดดมาอย่างเงี้ยแล้วเธอหันขึ้นก็ได้อ่ะเล็งหันขึ้นเล็งหันขึ้น
รอเลือดเต็มก่อน
safe safe นะเฮ้ยมึงสไปเดอร์แมนมาได้เหรอ
อืม
เฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วไปตอนแรกมาไม่ได้
อย่าแย่งดิอย่าแย่ง
เอาช่วยก็หาว่าแย่งอีกเอา
ก็นั้นมันตัวเดียวอ่ะเธอจะมาแย่งเขาทำไม
เก่งไง
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
เก่งไงไปเธอสไปเดอร์แมนมาอีกรอบเร็วไหนวะมึงสไปเดอร์แมนมาอย่างเปล่าวะ
นี่ไงกำลังไปเนี่ยเธอเขาจะจมน้ำไหม
อ๋อรออยู่ฮะ ไม่จมมึงก็มาให้ถึงดิมาให้ถึงก็ไม่จมแล้ว ถ้ามึงมาไม่ถึงมึงก็จมไงก็แค่นั้นเอง
ทำไมเดินไม่ได้อ๋อได้แล้ว
เฮ้ย นูบไงเดินไม่ได้นูบ
ทำไมเธอชอบว่าเขาวะเขายังไม่ได้ว่าเธอเลย
จริงอ่ะโอ้โหมันเป็นผู้ดีเลยนะโอ้โห
เธอก็ว่าเขาแล้ว เธอก็ว่าเขาแล้วมันไม่ได้ว่าเธอเลย
<laughs> เป็นผู้ดีเลยฮะ
โอ๊ยเธอเขาโดนผลักจมน้ำจมน้ำจมน้ำช่วยด้วย
warp ขึ้นมา warp ขึ้นมา warp ขึ้นมาเธอ
อู้ อู้ตายตาย
เฮ้ยมึงนี่มันแบบไอ้นี่ดีนะไอ้หนังเหนียวดีว่ะจมน้ำตั้งหลายรอบทำไมไม่ตายสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรจมอีกแล้วเหรอ
นั่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี skill
<laughs> ตาย <laughs> ตายแล้วมึงตายก่อนสุดท้ายเนี่ยนะเธอ
เปิด
<laughs> เล่นตายก่อนสุดท้ายอีกโอ้แย่จังเลยนะ
โอ้ ก็มันผลักเขาอ่ะ
แย่จังเลย <laughs> เฮ้ยอุ้ยจบพอดีเลยอ่ะเธอดูดีว้าวแต่มึงตายมา
มึงแม่บอกเลย เปลี่ยนผมด้วยมึงอ่ะไม่เปลี่ยนหรือไง
ไม่เปลี่ยนหรอ เฮ้ยมันลงได
ผลพระไง
้ มันลงได้อันนี้แม่งลงดีกว่าพายอีก
อี เออแล้วแต่กดเถอะ
มึงอ่ะทำหน้าที่อย่างเดียวคือห้ามตายเว้ยมึงอ่ะใช่ไหม
กูจะอยู่บนเรือแล้วพอใกล้จบกูจะกระโดดลงเกาะแย่งกูอีกโอ้
แหละ
เฮ้ยทำไมมันชอบผลักกูวะมันเป็นอะไรมากป่ะ
เอ้าเวลามีคนจะมาทำมึงอ่ะมึงต้องผลักออกปะ
คิดว่าเก่งมากหรอ กูเก่งพอครับกูสู้เลยกูตัวตั่วครับ
นี
อืม
เฮ้ยไปเสร็จแล้วก่อนหนึ่งเธอหวังว่ารอบนี้เธอคงไม่ตายนะเพราะว่าอุตส่าห์แบบมีคนมาช่วยเลยนะเธอแบบมีคนมาช่วยเราลงดันเลยนะเธอดูหมีอ้วนแม่งโคตรขยันน่ะแม่งขยันตีจัดอะแล้วมึงทำอะไรนะมึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะเธอ
เข้าใต้ มาละครับมาละครับ
เฮ้ยจริงอะมาไงอะเอา อ๋อนั่งเรือ
กูแล้วคือจะเอาปืนออกมาทำไมล่ะ
นี่เอาโยรูฟันแต่ว่าอัพเป็นสายผลแต่เอาโยรูฟันเท่ดีว่ะเธอ
ไม่มีอะไรให้ฟันเลย เนาะ
เอ้ยโคตรเท่อะเฮ้ย
ใช่ป่ะ ไม่ต้องชมเขิ
อัพสายผลแต่เอาดาวออกมาฟันอ่ะสุดจัด
น ไม่ต้องชม
เฮ้ยไม่มีใครที่ไหนเขาคิดที่จะทำเลยนะเนี่ย
เขินอ่ะ
เฮ้ยเกินไป
แต่ชมเยอะได้ป่ะเขิน
เฮ้ยตัวบิดแล้วเนี่ยแปลงร่างอ่ะเธอเท่ปะตอนคือแปลงร่างเท่ปะ
ไม่อ่ะ
งั้นๆเลยอ่ะแบบโอ้ยแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดูอุ้ย damage กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า damage มันเพิ่มรัวมากเลยขนาดนี้อย่างนี้ต้องใช้บ่อยๆแล้วล่ะการแปลงร่างอ่ะเพิ่งรู้ว่า damage มันแบบทำให้เยอะมากเพิ่มขึ้นขนาดนี้เลย
ตกน้ำเขาต้องเปิด
เธอมึงมีเรือมึงยังตกน้ำอีกเหรอ
พิว
อะไร
โอ้
อะไรมึงมีเรือมึงยังตกน้ำอีกเหรอ
ไม่ใช่ก็กระโดดไม่ตรงเรือไงแล้ว
อันนี้เกาะที่4แล้วนะเกาะที่4แล้วนะเธอเนี่ยเขาว่าเธอไม่ทำอะไรอ่ะน่าจะดีที่สุดละนั่งขับเรือเล่นๆอ่ะเธอ
แต่ผมขับเรือเล่นละกัน
<laughs> ไม่แต่มึงต้องออกอยู่นั่งอยู่บนเรือให้ทันนะเว้ย
อะไรนะนั่งอยู่บนเรือให้ทัน
มึงต้อง แบบไม่ได้นั่งเนี่ย
ออกจากเรือให้ทัน
ออกจากเรือให้ทันใช่
ก็เดี๋ยวพอถึงเกาะสุดท้ายพอมึงใกล้เสร็จแล้วมึงก็บอกกูแล้วเดี๋ยวกูก็กระโดด
ไม่ถึงเกาะสุดท้ายมึงก็โดดออกมาเลยมึงจะนั่งอยู่บนเรือต่อทำไมอะ
ตกเกาะ ไม่ แล้วถ้ากูโดนมอนฆ่าตายโดนผลักตายแบบเมื่อกี้อีกอะ
แบบไม่ได้อยู่บนเกาะ
อะไร
อะไรก็แบบอยู่นั่งอยู่บนเรือเฉยๆอ่ะ
ก็รู้แล้วกูก็ต้องนั่งอยู่งั้นอยู่แล้วกูก็ไม่ได้มาขับเล่นอย่างนี้หรอก
จริงอ่ะเอ้ย
อะไรอะไรของน้องคืออะไรอะ
เฮ้ยมอนมันหายไปไหนหมดวะ
มันมานั่งเรือเล่นกับกูเองอะ
จริงอ่ะเอามอนมาจะได้ไปแล้วเนี่ยจบแล้วไปเกาะสุดท้าย
เฮ้ยเขาออกมาไกลเฮ้ย
แล้วมึงออกไปทำไมอ่ะมึงออกไปทำไม
ไม่แต่เขาอะ
มึงออกไปทำไม
เอ้าไม่ก็เขาขับวนอยู่ไงตอนแรกอะขับให้มันเป็นวงกลมอะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะแบบ
ฮะ เขาอะไร จริงอ่ะอ้างหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวกูรอบนนี้มันไม่จะมาทำกูป้าถ้าเกิดอยู่กูอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ทำหรอกมั้ง
ถ้ามันผลักเขา อีกอะ ถ้าเขาตกน้ำอะ
ก็ทำใจซะ แสดงว่ามึงแม่งน่าทำไงโอ้ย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  stun ลุเยอะจังวะทำไม stun มันเยอะจังไม่ชอบผลสติงเลยอ่ะมัน stun เยอะอ่ะถ้าแบบใช้โดนอ่ะเฮ้ยจับบ่โดนเป็นไปได้ไงเฮ้ยเธอกูจมน้ำ
เอ้ยเรืออยู่นี่ครับ
อะไรวะมอนมึงจะต่อยอะไรกับกูโอ้ยโอ้ยโทษครับพี่ เฮ้ยกู stun ไปแล้วนะเว้ยทำไมมึงยังอยู่รอดได้วะกูไม่เข้าใจเลยจริงๆมึงอยู่ได้ด้วยอะไรฮะเฮ้ยบอสตายบอสตาย บอสตายแล้ว
เสร็จยังอะ
นิดเดียว จริง
กูถามว่าจะเสร็จยัง
อ๋อยังไม่ช่วยแต่เร่งจังเลยนะเร่งจังเลยช่วยก็ไม่ช่วย
เออ กูยังไม่ได้เล่นเลยกูแค่ถามถ้าเสร็จแล้วกูจะได้ไปเกาะไงอีแก่
เสร็จแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮียมาบอกตอนจบแบบพอดีอะถ้ากูโอ้โหถ้าเมื่อกี้กูโดดไม่ทันน่ะ
ก็บอกอยู่แล้วไงว่าให้โดดนั่งเล่นอยู่บนเรืออันนี้มึงทันไง
ว่ากู
อันนี้มึงทันไงทันใช่ไหมเยี่ยมเลยเอาล่ะเธอไหนๆก็แบบว่าลงมาหนึ่งรอบแล้วนะที่แบบว่าหนึ่งรอบที่มึงได้ skill อ่ะไหนลองโชว์ดิลองโชว์ดิเธอลองโชว์ดิ
อะไร
skill Z ไงที่อุตส่าห์ได้มาเอ้ย skill นี้มันกดค้างเว้ยเธอ skill นี้มันต้องกดค้างเว้ยมันกดค้างแล้วมันจะฟันชุบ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 เท่เลยบอกเลยอะเท่เลยเธอเธอลองกดใหม่ดิ เป็นไงโอ้โหอย่างเท่เหมือนเอาดาบนะเธอนะมันจะเหมือนเอาดาบฟันเท่ป่ะเท่ป่ะชอบป่ะ
เกียจาม
ไม่มีสัญญาณ <laughs> มึงเพิ่งจะมาตอบมึง delay ยังนะ delay จัง
ไม่ใช่ก็กูบอกอยู่ว่าเมื่อกี้จะจามก็เลยตอบไม่ได้ไม่ฟังเลย
อ๋อ
โอ้ย
ไม่กูไม่ได้ยินเสียงมึงพูดเลยไงเอาล่ะเราก็จะไปลงจนแบบว่าเธอได้ครบทุก
ไม่ได้ยินนี่อะไร
skill เลยเว้ยเธอมันจะมี skill สีขาวอ่ะโคตรเท่มันจะเป็นน่าจะเป็น skill ที่3หรือ4นั่นแหละไปเธอเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่าเอาล่ะหลังจากที่เราลงกันแบบว่าเยอะมากๆเลยเว้ยเธอซึ่งตอนนี้เราก็ได้ครบทุก skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนเธอลองโชว์ดิ เธอลองโชว์ดิ อะไรจะให้กูเป็น dummy เหรออ๋อเก็บกล่องดีว่ะเธอไหนเธอลองโชว์ skill ดิโชว์มาโชว์มาดิ <laughs> มึงจะเล็งกูใช่ไหมแต่มึงเล็งพื้นแทนฮะ
ไม่ได้เลยมึง
นี่เป็นโดมได้โคตรเท่อะเธอเท่ปะ
นี่
นี่ skill เนี้ยที่เขาบอกว่าสวยอะเป็นไงสวยปะเออ skill นี้ก็กดค้างเหมือนกันเท่ปะสวยปะเธอทำไมนิ่งไปเลยอะกำลังอึ้งกับ
สวยมั้ง
skill ไงกำลังอึ้งกับ skill อยู่ใช่ไหม เนี่ย skill ซูชิเว้ยเธอ เขาเห็นทีไรเขานึกถึงซูชิตลอดเลยเธอลอง skill F ดูดิจากตอนแรกเธอเป็นสไปเดอร์แมนใช่ไหมตอนนี้เธอจะกลายเป็นซูเปอร์สไปเดอร์แมนเลย เป็นไง หงายขึ้นบินขึ้นสูงได้นะเธอ
โอ้ยเกินไปป่ะ
เอ้ยน้ำฟ้าบินได้ด้วยเอาละนะสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันกับการพาน้ำฟ้ามาทำด้ายตื่นนะครับผมเอาล่ะไปเธอ bye bye ดิ bye bye กับแบบว่าโชว์ผลด้ายด้วยแล้วก็ bye bye อะเธอโชว์ผลที่แบบเธอแบบ skill ที่เธอภูมิใจมากที่สุดอะ
บ๊ายบาย
แสดงว่ามึงชอบ skill นี้เหรอ skill โดม โอโอ